ซื้อราคาเปิดวันแรกแหละ
อื้อฮือ
ซื้อราคาเปิดวันแรกแล้วก็มันก็ไหลลงมานะแปดบาท แปดบาทห้าสิบห้านะฮะ อันนี้ไปตามดูได้ใน ในเพจหลายๆเพจนะฮะ Business Line and Life Trader เค
ครับ
พี แล้วก็ได้ อันนี้ก็ได้พูดให้ฟังไปแล้วนะครับว่า ราคามันควรจะอยู่ตรงไหนนะฮะตอนนี้มันก็ไปฮิตราคาราคาหนึ่งของเราละ นะครับ
อืม
คือเวลาไอ้ไอ้หุ้นเข้าตลาดเนี่ย ตอนนี้มันก็ไปฮิตราคาแบบการบินไทยนะฮะอันนี้เรา เราต้องมีข้อมูลก่อนนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันก็ได้นะครับ นะครับว่า อันนี้มันเป็นเอกสารเนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่งานวิเคราะห์นะ นะครับ แต่มันเป็น
ตอนนี้ อา โอเคมาแล้ว
ตำราสอนตำราสอนนะฮะอันนี้ก็เป็นวิชาที่แปดละนะ อันนี้มันจะสอนเรื่องวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะครับ มันก็จะมีการเราไม่ได้วิเคราะห์เองนะฮะเราก็จะรวบรวม อันนี้ก็จะบอกว่าหุ้นมันมีกี่ประเภทประมาณนี้นะฮะแล้วหุ้นประเภทไหนต้องหาวิธี หาราคามันยังไงในทางพื้นฐานนะครับนะ เราก็จะมีตัวอย่างหุ้นเดลต้านะครับนะ นะครับตัวอย่างหุ้นเดลต้าแล้วก็จะมี วิธีการหาและการประเมินนะฮะแล้วก็จะมีหุ้นกราฟเอเนจีนะฮะ แล้วก็มีหุ้นการบินไทยนะอันนี้ไม่ใช่สอนนะใช้สอนก็มาเปิดให้ดูได้ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่การวิเคราะห์นะ ครับแต่พูดจริงๆมันก็รวบรวมจากงานวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ชั้นนำทั้งโลกมานะฮะทางวิธีการวิเคราะห์นะฮะ นี่ก็มาถึงเรื่องของการบินไทยนะ
ครับ
ก็เป็นการวิเคราะห์เชิงคุณภาพก่อนนะเวลาเราเราจะดูหุ้นเนี่ย นะครับก็บอกว่านี่มันเป็นตำราสอนนะ การบินไทยก็คือนะ เชิงคุณภาพก็คือเราดูเรื่องของ จุดแข็งจุดอ่อนนะฮะเชิงคุณภาพนะฮะก็คือ ปลดหนี้แล้วกลับมาเป็นบวกนะการบินไทยเนี่ยก็คือเข้าไปที่ส่วนของ rehab หนี้ประมาณ สี่แสนล้านนะครับแล้วก็ลดลงเหลือได้ลดหนี้ไป สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านนะ อันนี้บางส่วนก็แปลงหนี้กลับมาเป็นทุนนะฮะ แล้วก็เริ่มมีกำไรปีสองสามนะฮะปีสองสี่เนี่ยก็โตมา ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยจากปีสองสามนะ วันที่เทรดวันแรกสี่สิงหาราคาพุ่งไปสองร้อยนะ สองร้อยนะ ปรับโครงสร้างองค์กรเพื่อลดความคล่องตัวอันนี้ก็ลดพนักงานลงไปนะฮะเหลือจาก สามหมื่น เหลือ เหลือ หมื่นหกพัน นะฮะ เครื่องบินแปดชนิดเหลือสี่จากเก้าเครื่องยนต์เหลือห้า แปลว่าเนี่ยมันประหยัด ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะนะครับปิดไทยสมายนะฮะ จริงๆก็มาควบรวมแหละเป็นบินในประเทศเองนะเมื่อก่อนแยกไปเป็นไทยสมายเลยเพื่อรู้โครงสร้างของเขานะ แล้วก็แผนระยะห้าปีก็วางแผนลงทุนห้าปีไว้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านนะฮะ พันสองร้อย ล้านเนี่ยก็ สำหรับขายขยายฝูงบินหนึ่งร้อยห้าสิบลำ ภายในปีสองพันสามสิบสามนะก็ตังก็มีอยู่แล้วนะครับ ยี่สิบพันล้านนี่ก็ ก็ อันนี้ก็ยี่สิบพันล้านก็สองหมื่นล้านนะฮะ ก็มีเหลืออีกส่วนส่วนใหญ่ก็ใช้จ่ายในการทำ บำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับแล้วก็ล่าสุดก็ รัฐบาลก็ไป คุยกับทรัมป์นะฮะไอ้ tariff นะฮะก็จะซื้อเครื่องบิน Boeing เจ็ดแปดเจ็ดขีดเก้าเนี่ยสามสิบห้าลำนะ อันนี้ก็เห็นว่าก็จะมีการขยาย ขยายฝูงบินนะฮะเข้ามานะ ส่วนการดำเนินงานปียี่สิบสองสี่เนี่ยก็โต สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน ไปถึง เอบิด้า นะฮะ นะครับ ก็ถือว่ามีถ้าเราดูตรงนี้ก็ถือว่าถือว่าเป็นสูงสุดในกลุ่ม นะ ในกลุ่มเลยนะก็คือว่าการเติบโตของกำไรการบินไทยเนี่ยมันมันเด่นสุดของกลุ่มนะ ทั้งใน ในกลุ่มที่บินอาเซียนยุโรปเลยเนี่ยเขาก็เป็นสายการบินที่เด่นสุด อาจจะเป็นเพราะว่าได้ลดหนี้ไปสองแสนล้านนะ แล้วก็มีส่วนทุนแล้วก็มีส่วนทุนเพิ่มเข้าไปอีกด้วยอะไรเงี้ย ยอดเงินสำรองก็มีอยู่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ เชิงกลยุทธ์นะและแนวแนวทางวิเคราะห์ก็มีจุดแข็งนะฮะ หนี้ลดลงมาที่พูดถึงฮะกำไรก็จะดีขึ้นนะอันนี้แก้ปัญหาเดิมของการบินไทยที่แบบว่าองค์กรเทอะทะมีพนักงานเยอะไปนะฮะ มีการบริหารจัดการที่ที่ไม่ดีนะครับมี ส่วน ข้าราชการเข้ามานะครับ มา ตั้งแต่เรื่องของการซื้อเครื่องบินซื้อซื้อ เครื่องบินซื้อเครื่องยนต์นะฮะ หรือการเข้ามาใช้บริการฟรีอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งอันนี้ก็ ผู้บริหารที่เข้ามาชุดนี้ก็เป็นชุดที่ที่ก็ฟื้นฟูกิจการเนี่ยนะฮะ rehab เนี่ยนะ ก็มีกลุ่มคุณปิยะสวัสดิ์เป็นอะไรพวกนี้นะฮะก็เข้ามาก็ทำให้ มันดีขึ้นแสดงว่าการบริหารเนี่ยถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะมันก็น่าจะ ไม่ควรจะกลับไปเป็นแบบเก่าเนาะไหมฮะไม่ได้มีพวกของ ข้าราชการกระทรวงการคลังอะไรเข้ามามีสสเข้ามาเพราะว่ารอบที่แล้วที่เสียหายก็คือ อ่า สสไอไอตัวรัฐมนตรีเข้าไปแทรกแซงนะฮะสั่งซื้อเครื่องบินนะฮะบินบินไกลอะไรนะฮะ แล้วก็ไป แอล เอ แล้วก็สุดท้ายก็ไปจอดทิ้งไว้ที่ดอนเมืองน้ำท่วมจำได้ไหมฮะปีสี่สี่นะฮะ บินไปก็เจ๊งอะไรเงี้ยทำตัวหรูอะฮะ นะครับ โอกาสเติบโตก็ยังมีอยู่นะฮะก็มีการเพิ่มเส้นทางพรีเมียมและเพิ่ม market share นะครับ จากสุวรรณภูมิจากเดิมยี่สิบหกจะเป็นสามสิบห้านะในปีสองพันยี่สิบเก้านี่ก็เป็นแผนของเขา ความเสี่ยงก็คือเรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวนะฮะซึ่งเราก็เห็นว่า เออไตรมาสสองของเราเนี่ยไอ้ไอ้เรื่องของ ทำ tariff เรื่องของนักท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ชะลอตัวลงนะฮะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ มูลค่าที่ให้มาเนี่ยก็คือ เจ็ดจุดหกห้า บาทนะโดยวิธี อี วี per EBITDA เนี่ย ให้ สี่จุดห้า เท่าของ peer นะฮะ นะครับ ก็เป็นราคาที่ใกล้เคียงกับราคาที่ที่เข้ามาซื้อวันแรกนะที่ลงไป แปดบาทห้าสิบห้าอันนี้มันแปลว่าถ้ามันสูงกว่าเนี่ยในแง่ของการหา คือการหาหา valuation ของหุ้นมันมีสองวิธีนะอีกก็คือวิธีหนึ่งก็คือหาจากตัวมันเองเลย จากตัวของมันเองเนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่สมมติว่ากิจการนั้นเนี่ย มันไม่มี มันมันเป็นหนึ่งเดียวมันไม่มีกิจการอะไรที่ทำเหมือนมันเลยอย่างเงี้ยก็ต้องหาวิธีหา value ของมันโดยวิธีเนี้ยนะฮะ นะครับเขาบอกว่าแนวทางลงทุนควรซื้อนะฮะสามถึงห้าปีหมายถึงว่าถ้าราคาเนี้ยมันก็ซื้อสามถึงห้าปีก็ได้นะฮะ แต่คิดว่าวันนี้ขึ้นไปก็อาจจะมีคนบอกไม่ถือละสามห้าปีก็ขายแล้วละสิบสี่ สิบสี่จุดสี่ใช่ไหมฮะ เพราะมันเกินเป้าหมายการลงทุนค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ แต่มีวิธีวิธีที่สองเนี่ยก็วิธีการเปรียบเทียบ พี อี ratio เนี่ยก็ก็มักจะใช้กันนะครับ คือดูว่าไอ้ไอ้สายการบินทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ มันมี พี อี เท่าไหร่เป็นสายการบินประเภทไหนนะฮะ ยกตัวอย่างมาก็จะเป็น ค่า พี อี เฉลี่ยของอุตสาหกรรม สิบสองจุดสี่ นะครับซึ่งซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยขึ้นไปเลยนะ ขึ้นไปตามค่าเฉลี่ยเลย นะครับ
ใช่
ในในอเมริกาเนี่ยก็ สิบหก สิบหกจุดหนึ่ง นะฮะ นะครับ ค่าเฉลี่ยของอเมริกาอยู่ที่ สิบห้า สิบหก ก็ถือว่าให้ พี อี ค่อนข้างที่จะสูง สายการบินอย่างอื่น Delta United American ยู เอส อะไรบิ๊กทีนะก็อยู่ประมาณ เจ็ดถึงเก้า นะ นะครับ อันนี้ใช้ forward นะฮะ ส่วน British Airways เนี่ยก็ใช้ ที ที เอ็ม สี่ไตรมาสก็ แปดจุดเก้า นะฮะ สายการบิน ที่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับก็ ในประเทศอะไรก็อยู่ประมาณสัก สองจุดห้า ถึง เจ็ด นะเราเห็นว่า โอ พี อี แกว่งมากเลยนั้นการเปรียบเทียบกันเนี่ยมันก็เปรียบเทียบค่อนข้างที่จะยาก นะครับ นะครับก็สรุปว่า พี อี สายการบินประมาณ สาม เอ็กซ์ นะ สาม พี อี สามถึงสิบเจ็ด นะ แต่ถ้าเป็นสายการบินที่เติบโตได้ดีนะฮะ จะอยู่ในโซน เจ็ดถึงสิบ แต่ถ้าใช้ forward พี อี เนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบหก ประมาณเนี้ยที่เขาใช้กันในหลักของการวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบนะฮะ คือเมื่อเช้าเนี่ย นะฮะทีนี้ไอ้การวิเคราะห์แบบนี้นะฮะมันอยู่ที่ว่า อันนี้อันนี้การที่เราใช้ตัวเลขมายกตัวอย่างเนี่ยมันเป็นการใช้ forward พี อี สามปีนะฮะ ใช้ forward พี อี สามปีก็คือว่าคาดว่าปีสองห้าเนี่ยกำไรหนึ่งบาทนะฮะ ปีสองสี่เนี่ยปีสองสี่นะครับเขากำไรบาทปรับสิบตังค์นะฮะ แต่แต่แต่เราคาดว่าไอ้ปีเนี้ย ไตรมาสสองเนี่ยมันรายได้วูบเยอะนะฮะไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันออกมาคือสายการบินเนี่ยมันจะไอ้การบินไทยเนี่ยนะฮะมันจะกำไรไตรมาสสี่กับไตรมาสหนึ่งเนี่ยโตนะฮะ ส่วนไตรมาสสองเนี่ย ไอ้ในในตัวของ consensus เนี่ยนะฮะเขาให้ไปที่อ่า ให้ไปที่แค่นะฮะ คือถ้าใครอยากวิเคราะห์ก็ลองไปนั่งนั่งทำดูก็ได้นะฮะ นะครับมันก็ไม่ได้ยากอะไร สมัยนี้ก็ มันก็สามารถทำเองได้นะถ้าเราอยากจะทำนะอันนี้เราก็ใช้สอนนะฮะทุกคนก็วิเคราะห์เป็นหมดละเดี๋ยวต้องเดลต้าแถวนี้ก็ขายอะไรเงี้ยนะฮะ ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับรับผิดชอบตัวเองนะฮะ เราเห็นว่าไอ้ตัวไอ้กำไรไอ้ เนี่ยนะฮะของการบินไทยนะฮะอันนี้ถ้าเราดูเนี่ยปีสองสี่นะฮะ นะครับ นะครับ ข้อมูลก็ไม่ค่อยน่าจะดูดู quarter เนี่ยไอ้ quarter แรกเนี่ยออกมาสามห้าสามห้าสามห้าตังค์ quarter สองได้ให้แค่เท่าไหร่ฮะ estimate สิบห้าตังค์เองนะสิบห้าตังค์เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าถ้าสมมติว่าไอ้ไตรมาส ไตรมาสสี่ก็สามห้าตังค์ก็เป็นเจ็ดสิบใช่ไหมฮะ เจ็ดสิบแล้วถ้าไอ้ไตรมาสสองไตรมาสสามเนี่ยสิบห้าสิบห้ามันก็ให้เป็นหนึ่งบาท นะฮะคือแสดงว่าปีเนี้ยกำไรของไอ้ไอ้ไอ้การบินไทยนะฮะ เนี่ยก็จะประมาณเก้าสิบหกตังค์นะเราก็เราก็ตั้งที่ หนึ่งบาทแล้วกัน อันนี้ก็ต้องดูว่าราคาพวกนี้มันมาจากการตั้งที่หนึ่งบาทนะ เราก็ให้โต สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้โตต่ำกว่าด้วยนะจากปีสองสี่นะฮะ ปีสองสี่อาจจะเป็นปีพีก็ป่ะนะฮะแล้วเราก็ให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่า conservative นะ แล้วก็เปรียบเทียบ พี อี ก็ให้แค่สิบห้านะแปดถึงสิบห้านะครับ เราดูเนี่ยไอ้ หนึ่งจุดสองหนึ่ง มันมาได้ก็ปีที่หนึ่งเนี่ยมันหนึ่งบาทปีที่สองก็ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อ่าพอปีที่สามมันสามปีก็คือ หนึ่งจุดสองหนึ่ง บาทนะฮะ ก็มาคูณตรงๆเลยนะฮะคูณแปดก็ได้ก็ได้ เก้าจุดหกแปด นี่ก็คือราคาที่เปิดตลาดมาเลยนะ เมื่อวานก็ขึ้นไปนะเมื่อวานนะฮะก็ขึ้นไปประมาณเนี้ยสิบ สิบ เอ็กซ์ นะก็ สิบสองจุดหนึ่ง นะ ส่วนเมื่อเช้าเลยขึ้นไป สิบสอง เอ็กซ์ ใกล้เคียงนะฮะคือ สิบสี่จุดห้า นะครับ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะวิธีพื้นฐานแล้วก็แต่ถ้าให้สิบห้าเนี่ยสูงๆเนี่ยก็จะประมาณนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ว่า อ่า ไอตัวแปรของราคาพวกนี้มันไม่มีใครรู้หรอกนะฮะมันอยู่ที่ว่าเราให้จุดเริ่มต้นเนี่ยกี่บาทนะฮะนะครับ นะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยเราให้แค่หนึ่งบาทนะแล้วก็เราให้ ให้คำนวณราคามาสามปีนะฮะมันก็จะได้มาราคาประมาณนั้น นี่ก็จะเป็น นี่ต่อไปก็มีบำรุงราษฎร์นะราคาบำรุงราษฎร์ก็ร้อยแปดสิบนี้ก็ถือว่าก็ถือว่าก็เต็มนะนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูที่ที่ไอ้ trading นะฮะคือเราระบบของเราเราใช้นะครับ พอเราดูพื้นฐานเสร็จนะฮะ นะครับเราก็เราก็ใช้เทคนิคนะฮะ ในการดูนะครับ ในการดูเนี่ยคนนั้นในในตอน ก่อนเข้าเนี่ยคนจะรู้แล้วนะครับก็คนก็จะรู้แล้วแต่แต่ตรงที่ อ่าสักครู่นะฮะ ตัวนี้ชอบหลุดตลอดเลย แต่ตัวไอ้ที่ทำ ที่สอนเนี่ยนะก็เพิ่งทำออกมานะฮะ เราเห็นว่าเข้าตลาดเนี่ยเราก็แนะนำนะฮะว่าให้ให้ซื้อราคาเปิดเลยนะฮะ ซึ่งมันก็วันแรกก็แกว่งมาครับ แล้วก็ เมื่อวานคำแนะนำก็คือทางเทคนิคเนี่ยนะฮะ ให้ซื้อถ้าไม่ต่ำกว่านะฮะ สิบจุดสาม นะ นะครับ สิบจุดสาม นะครับก็ถ้าแนะนำตอนนี้ก็คือว่า วันนี้ห้ามต่ำกว่า สิบสามจุดสาม นะครับคือเราใช้เทคนิคคุมละนะ นะครับแท่งเทียนลักษณะแบบนี้ก็ ก็ต้องคิดว่าแนวต้านเนี่ยเป็น สิบสี่จุดสี่ นะฮะ เพราะถ้ามันต่อไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น คือถ้าถ้าอ่า อ่า พี อี สิบสามเนี่ยแล้วก็สิบสามใช่ไหมคูณ หนึ่งจุดสองหนึ่งเนี่ยถ้า พี อี สิบสามมันก็จะไป เอ่อ เมื่อกี้เราให้ไว้ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ใช่ไหมฮะ แล้ววิธีหาราคาเนี่ยไม่ได้ยากอะไรเราก็เอาคูณเลยนะฮะเนี่ย หนึ่งจุดสองหนึ่ง หนึ่งจุด สองหนึ่ง คูณสิบห้าอย่างเงี้ยมันก็ จะออกมาสิบแปดนะฮะถ้าคูณสิบสามออกมาเท่าไหร่นะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบตัวเองนะ ครับเพราะจริงๆอ่ะมันไม่มีใครรู้หรอกว่าเท่าไหร่ ไอ้การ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 สอนแบบนี้ไม่ไม่ใช่การวิเคราะห์ก็คือเพื่อให้ทุกคนเข้าใจอ่ะว่าไอ้ราคาที่นักวิเคราะห์เขาได้มาเนี่ยเขาได้มายังไงนะฮะจากสมมติฐานอะไรนะเราต้องไปดูสมมติฐานเขาด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าราคามันจะไปยี่สิบอ่ะสมมติฐานอะไรอ่ะ นะครับ เขาให้ พี อี สิบห้า แล้วเขาใช้วิธีไหนล่ะ ที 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 เอ็ม หรือวิธีไหน นะฮะหรือว่าใช้ ใช้วิธีคำนวณแบบ forward พี อี ดูว่าอีกสามปียังดีอยู่โตปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเห็นไหมครับว่ามันเป็นการคาดการณ์ไปเลยราคาของนักวิเคราะห์คราวนี้พอเราเราดูบทวิเคราะห์เนี่ย มันก็มีวิเคราะห์ได้แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากกว่านี้เราก็ทำเองเป็นนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะฮะ คือเมื่อเช้าก็ขึ้นไปเนี่ย สิบสี่จุดสี่ พอพอเราวิเคราะห์เสร็จแล้วเราก็ดูว่าไอ้ความเสี่ยงใดๆที่มันเกินสิบบาทเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นความเสี่ยงในอ่าหมายถึงว่าคนที่ขึ้นรถมาจากวันแรกเนี่ยขึ้นเครื่องมาจากวันแรกเนี่ยก็ปลอดภัยถูกไหมฮะนะครับเพราะว่าไอ้ไอ้ถ้าใช้เทคนิคด้วยเนี่ยมันแปลว่าถ้ามันหลุด สิบสองจุดหนึ่ง เนี่ยมันไม่ถึงว่ามันเป็นประตูฉุกเฉินน่ะคุณต้องลงก่อนนะฮะเพราะคุณมาจากจากตรงที่ราคาเปิดสิบบาทยี่สิบใช่ไหมฮะหรือว่าใครใจเย็นหน่อยก็อาจจะได้สิบบาทหรือว่าตรงราคาปิดของของวันก่อนก็สิบบาทห้าสิบนะพวกนี้ก็เป็นพวกที่ขึ้นเครื่องมานะแต่ใครที่ขึ้นเครื่องไปเมื่อเมื่อเมื่อเช้าเลยนะฮะ สิบสองจุดหนึ่ง เนี่ยนะฮะก็ถือว่ายังราคาเปิดนะเปิด สิบสองจุดสาม เนี่ยนะฮะมันเป็นแนวรับสำคัญนะมันเป็นค่าเฉลี่ยของวันด้วยนะฮะมันห้ามปิดต่ำกว่ามันก็ปิด สิบสอง สิบสามจุดหก นะฮะมันก็อยู่กลางๆนะฮะเพราะแนวต้านเนี่ยจริงๆแนวต้านมันอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า แหละประมาณนี้นะหรือถ้าเราใช้นี้ก็ใช้ สิบสี่จุดสี่ นะฮะมีการเทรดอยู่ไม่เท่าไหร่หรอก สิบสี่จุดสี่ ถ้าเราจะถือต่อไปเนี่ยเราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับของ สิบสามจุดสาม หรือเราใช้เทคนิคด้วยนะเราไม่รู้หรอกว่าจะขึ้นถึงไหนแล้วเขาจะเล่นไปยังไงนะฮะเนื่องจากว่าถ้าเราดูข้อมูลการบินไทยเนี่ยเราบอกว่าไอ้ พี อี แบบเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าไอ้กำไรที่เราคาดไอ้ไอ้ไอ้หนึ่งบาทเนี่ยของปีสองห้ามันผิดเนี่ยมันจะผิดหมดเลยนะแล้วมันไม่ได้แปลว่าปีสองหกมันจะถูกด้วยนะนะครับเราจึงใช้เมื่อเรารู้แล้วนักวิเคราะห์เนี่ยเขาวิเคราะห์ยังไงเราก็ต้องเราก็ต้องใช้เทคนิคในการในการเทรดเพราะว่ามันเกิน valuation นึกออกไหมฮะ valuation ที่ออกมาครั้งแรกจำได้ไหมฮะอีกเจ็ดบาทแปดสิบห้านะฮะ
อืม
การวิธีหาราคาเนี่ยว่ามูลค่าของการบินไทยเนี่ยมันเป็นมูลค่าเท่าไหร่มันมีมูลค่าแค่นั้นเองนะแต่การขึ้นมาแบบเนี้ยมันเป็นลักษณะของการหามูลค่าโดยการเปรียบเทียบกับสายการบินทั้งโลกนะครับซึ่งการขึ้นมาที่ระดับกลางๆของ สิบสี่จุดห้า นี่ก็ถือว่าโอเคละนะครับใครไปขึ้นที่ข้างบน สิบสี่จุดสี่ เนี่ยก็เหมือนกับว่าคุณไปอยู่ที่ปีกเครื่องบินนะฮะมันก็มีความเสี่ยงใช่ไหมฮะก็รับผิดชอบเองส่วนใครที่ไม่ยอมรับอะไรเลยนะครับก็สุดท้ายมาด่านักวิเคราะห์อย่างเงี้ยนะครับโดยที่ไม่ยอมเรียนรู้อะไรมันก็จะเป็นผู้ที่เสียหายตลอดเวลานะครับแล้วถามพี่ว่าการบินไทยจะไปถึงไหนมันก็คุณจะไปไหนล่ะคุณเครื่องคุณเครื่องขึ้นมาตั้งแต่วันแรกตามคำแนะนำหรือเปล่าถ้าคุณขึ้นมาจากวันแรกเนี่ยเอาละคุณกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันหลุด สิบสองเนี่ยคุณก็ขายใช่ไหมฮะขึ้นไป สิบห้า สิบหก ยี่สิบ ก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะใช่ป่ะเพราะว่ามันคือการคาดการณ์เนี่ยนะคราวนี้เรามาดูนิสัยของการบินไทยเวลาเล่นแต่ละครั้งเนี่ยก็เล่นประมาณปีหนึ่งนะฮะนะครับ แต่การเล่นตรงนี้มันไม่เหมือนกับครั้งนี้ครั้งนี้ก็คือว่ามันหลุดออกจากแผนฟื้นฟูมามันเลยต้องเล่น นะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่เป็น pattern แบบนี้ก็ได้แต่ pattern ที่ในอดีตที่เล่นน่ะ มันมันบ่งบอกว่าไอ้หุ้นการบินไทยเนี่ยนะ มันไม่ใช่หุ้นที่ต้องถือยาวๆอ่ะ มันเป็น cycle อ่ะ ซึ่งมันก็เป็น cycle จริงๆนะ นะครับเพราะฉะนั้น หุ้นการบินไทยไม่ได้เหมาะกับการถือยาวๆนะพอเล่นแต่ละครั้งเนี่ยเห็นไหมฮะ นะครับ ก็ปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งแล้วก็เลิกเพราะฉะนั้นไอ้การขึ้นไปโซนบนของ ของทางเทคนิคไอ้โซนบนตรงเนี้ยนะฮะหรือโซนบนข้างบนเนี่ย ไอ้นี่มันเล่นเนี่ยปีนะเล่นทั้งปีเลยนะครับไอ้ไอ้นี่มันเพิ่งเข้ามาไม่กี่วันเองนะสองสามวันเองนะ เพราะฉะนั้นไอ้ลีลาต่อจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะ มาดูข้อมูลการบินไทยมาเนี่ยจากจากที่เราดูจากอ่า จากข้อมูลเมื่อสักครู่เนี่ยมันมันมันก็ดูดีนะ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าลักษณะกิจการของมันเนี่ยมันเล่นแบบเป็นไซเคิลนะฮะ คือเล่นได้แต่อย่าติด นะครับ ก็ ถ้าการบินไทยพี่ก็คิดว่าประมาณนี้นะครับใคร ใครซื้อมาแล้วนะฮะก็ต้องรู้ว่ามันเกิน valuation เจ็ดบาทแปดสิบห้าก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ซึ่ง valuation เจ็ดบาทแปดสิบห้าเนี่ยมันไม่ค่อยเจอหรอกนะฮะในในในการวิเคราะห์แบบของนักวิเคราะห์ว่าหุ้นตัวนี้มันมี value แบบนี้มันไม่ค่อยเห็นหรอกนะฮะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของ valuation ในเชิงของ พี อี ratio เนี่ยนะฮะ การซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องรับรับผิดชอบตัวเองนะครับในเทคนิคเขาจะถามว่ามันยังขึ้นอยู่ไหมมันบอกยังขึ้นอยู่นะ เนี่ยมันขึ้นอยู่นะฮะ แต่บอกว่าถ้าหลุดสิบสองบาทสิบตังค์เนี่ยมันก็จะจบการขึ้นในรอบหนึ่งนะครับรอบนี้ก็เป็นรอบสั้นนะฮะ แรงซื้อก็เกิดมาทั้งแท่งเลยทั้งสัปดาห์เนี่ยไม่กี่วันหรอกครับ สัปดาห์ของมันก็ สามวันมั้งนะฮะก็ซื้อขายกันแบบแต่วอลุ่มมันเนี้ย ก็เยอะอยู่นะวอลุ่มเยอะแบบนี้มันก็มันก็จะบอกว่าไอ้วอลุ่มแบบเนี้ยมันไม่ได้บอกว่ามันจะลงนะฮะถ้าลงมันก็แค่ปรับฐานแต่มันจะหลุด
อืม
สิบสองบาทสิบตังค์แค่นั้นเองนะฮะมันก็สามารถจะขึ้นต่อไปได้ ก็การบินไทยก็
อืม
ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนมากกว่านี้นะครับ การการมาใหม่ก็ถือว่าเป็นรูปใหม่การบริหารการที่ดีโครงสร้างของ เงินทุนนะครับ ดี อี Debt Equity Ratio อะไรก็ดูดีหมดนะฮะ ก็น่าจะดีต่อไปนะเงินสดในมือก็มีเยอะแยะอะไรเงี้ยนะครับ อองค์กรก็ถูกลดลงไปจนกระทั่งไม่เทอะทะนะครับ เหลือไปต่างๆก็ไม่น่าจะนะฮะ มีแล้วก็เห็นถ้าไม่มีก็ก็น่าจะเป็นบริษัทหนึ่งที่เป็น บริษัทหนึ่งที่ที่มีอนาคตนะครับ อยู่ที่ว่าเรา อืมพี่ก็แนะนำว่าราคาโซนประมาณสักแปดบาทเก้าบาทสิบบาทนี่แหละนะฮะแต่มันไม่ใช่หุ้นที่บอกว่ามันถึงลงทุนนะอีกเข้าใจไหมมันเป็นไซเคิลอ่ะ
อืมเข้าใจครับ
เออมันก็ต้องเทรดอ่ะเป็นหุ้นเทรดนะครับก็ก็ประมาณนี้นะครับ
อืม ครับ อ่า แล้วอย่างถ้า อย่างตอนนี้เราจะเริ่มเห็นกลุ่มตัวกลางตัวเล็ก อย่างเช่น กลุ่มแก๊ง เจมาร์ท นะครับ อ่า ครอบครัว เจมาร์ท แล้วกัน ใช้คำว่าแก๊งมันดูไม่ดี <chuckles> ครอบครัว เจมาร์ท เนี่ยขึ้นมา ยกแผงเลยนะครับ คือถ้าสมมุติว่าในเชิงของ
ทีนี้
ของกลยุทธ์อะครับว่า มันจุดพลุวันแรกปั๊บ มันจะมีวิธีการดูยังไงว่า เฮ้ย เราจะตามไหมหรือก็ปล่อยไป
อ่าเรา
หรืออืม
อ่าเรางี้แต่เราจะตามไปเราถามตัวเองก่อนว่าเราเป็นนักเก็งกำไรหรือเปล่านะฮะ
ครับ
ตลาดเนี่ยมันจุดพลุมานะฮะมันจุดพลุมาแล้วล่ะนะครับจากจุดตรงเนี้ยนะฮะนะครับแล้วมันก็ทำเบรกนะทำเบรกนะทำเบรกไอ้เส้นสองร้อยวันเนี่ยไอ้นี่มันเป็นความเชื่อนะฮะนะครับซึ่งมันก็ยังมีเงินเข้าอยู่อันนี้ถ้าอีกจำได้พี่เคยพูดถึงต่างชาติครั้งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวพี่ย้อนไปให้ดูนะเดี๋ยวอีกจะเข้าใจว่าเราก็เป็นแบบนี้ทุกรอบแหละนะเราเป็นแบบนี้กันทุกรอบนะฮะเพราะเราเราก็มักจะคือคือคือเรามีตลาดหุ้นมาห้าสิบปีนะฮะเราก็ยังมีนิสัยเหมือนเดิมคือเป็นนักเก็งกำไรคือไม่สนใจ valuation ปัจจัยพื้นฐานนะฮะไม่ไม่ไม่ยอมเรียนรู้เรื่องพวกนี้นะฮะอีกตอนจำตอนพันห้าได้ไหมเนี่ยตอนที่ตอนที่วายุภักษ์เข้ามาอีกจำได้ไหม
จำได้ครับ
เนี่ยฝรั่งเข้ามาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะเนี่ยตั้งแต่เนี่ยหนึ่งสองสามหกเนี่ยฝรั่งเข้าฝรั่งเข้าวายุภักษ์เข้านี่ตรงนี้นะไม่กี่วันนะสัปดาห์เดียวนะนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ฝรั่งรอบนี้มันซื้อมาก่อนเลยนะนะครับแล้ววายุภักษ์มาซื้อตรงเนี้ยเป็นแสนล้านเลยนะพี่คำนวณตรงเนี้ยฝรั่งเจ้าเนี้ยนะมันได้กำไรไปสี่หมื่นล้าน
อืมอืม อื้อฮือ
นะครับกำไรไปสี่หมื่นล้านนะฮะแล้วพอพอมาตรงนี้เราเห็นอีกแล้วว่าตอนขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันจะมีกองทุนมาซื้อเข้าไปก่อนซึ่งกองทุนนั้นน่าจะเป็นไทย อี เอส จี นะฮะแล้วตอนที่ลงมาตัวเนี้ยมันจะเป็นกองทุนอ่า แอล ที เอฟ ขายลงมานะฮะแล้วไทย อี เอส จี ซื้อเข้ามาอีรอบเดิมเลยฝรั่งแม่งไปซื้อก่อนอีกแล้วฝรั่งรอบเนี้ยก็คือมีเงินถ้าจะเอาเฉพาะกำไรมาเล่นนะสี่หมื่นล้านนี่เพิ่งซื้อมาเท่าไหร่เองคุณอีกเพิ่งซื้อมาไม่เกินหมื่นห้าพันล้านเองยังเหลืออีกตั้งหลายหมื่นล้านมีถึงเงินที่ได้เอาเฉพาะกำไรมาเล่นจากการที่ปล้นกันไอเนี้ยไปเนี่ยนะฮะเพราะนั้นพี่ว่าไม่ใช่ฝรั่งที่ไหนหรอกนะฮะเราสามารถดูพฤติกรรมย้อนหลังได้ว่าตอนนี้มันปลุกตลาดขึ้นมาได้นะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า
อืม อา
ทุกครั้งเนี่ยนะเขาขึ้นกันนะมันลงนะฮะแต่นี้เขาขึ้นกันมันเริ่มขึ้นด้วยมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มทำให้เกิดความเชื่อมั่น ขึ้นใน กลุ่ม ของนักเก็งกำไรบ้านเราพี่ไม่พูดถึงนักลงทุนนะ
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจ ด้วยปรัชญาของชายเดินดิน ที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มและแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้